แล้วตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้ล่ะคะ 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 นก ค้าง
ตา
กะ
ยอ ตาล กวาน กระต่าย ผีเสื้อ
อันนี้อะไรของมัน
เปรี้ยว
อันนี้ล่ะ
แก้ม
แก้ม อันนี้ล่ะคะ
จมูก
อันนี้ล่ะคะ
ปาก
อันนี้ล่ะคะ
คิ้ว
แล้วตรงนี้ล่ะ มีอีกหนึ่งตรง ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะคะ
ตรงนี้อะไรต้อง
เหนียง อุงอุงตัวเองยังไงคะ อุงอุง ยักคิ้วยังไงคะ อมลูกมะนาว โยนให้ป๊าป๊าด้วย อืมอืม กลืน